สวัสดีครับ ในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึง ADA กัน เพราะว่าหลายคนก็ เริ่มตั้งคำถามกันแล้วว่าทำทำไมยังไม่ขึ้นเหรียญนี้จะขึ้นเมื่อไหร่ ซึ่งเป็นเหรียญ top ตอนนี้เป็น top top six นะครับ คืออยู่อันดับที่หกละหล่นมาที่อันดับที่หกละ ก็คือเป็นเหรียญสำคัญ ที่ทุกคน จับตามองว่ามันจะขึ้นเมื่อไหร่ และจะขึ้นหรือไม่ นะครับ ซึ่งในคลิปนี้เราจะใช้ setting สามแบบที่ใช้กันปกติที่เป็นมาตรฐานของ พี โอ ดี สิบสองจุดศูนย์ นะ ของระบบเทรด พี โอ ดี สิบสองจุดศูนย์ ซึ่งเราจะเช็คกัน สาม time frame แล้วก็ สาม setting ว่า แต่ละเหรียญเนี่ยพร้อมจะขึ้นหรือยังเราก็ขึ้นเมื่อไหร่มีสัญญาณขาขึ้นหรือยัง อันนี้เป็น template อ่าเป็น setting แบบที่หนึ่ง เนี่ยเราจะดูคู่กันสองกราฟ แล้วก็แบบที่สองก็ดูเดี่ยวๆ แบบที่สามเนี่ย เป็นในหนึ่งชั่วโมง ก็ดูเดี่ยวๆเช่นกัน โอเคเรามาเริ่มกันเลยนะครับคือโดยปกติแล้วเนี่ยถ้าใน template แบบสามชั่วโมงเนี่ย ซึ่งเราจะ ดูคู่กับ time time frame หนึ่ง หนึ่งวันนะฝั่งด้านซ้ายนี่เป็นแบบหนึ่งวัน ฝั่งด้านขวาเนี่ย จะเป็นแบบสามชั่วโมงแล้ว แล้วตัวที่ให้สัญญาณในการขึ้นเนี่ย ในการเช็คต้นเทรนด์ของขาขึ้นแต่ละรอบเนี่ย เราจะใช้สัญญาณ up นะครับ สัญญาณ up ที่หลังจากที่ทางด้านซ้ายเนี่ยมัน confirm ขาขึ้นแล้ว คือถ้าใน day มัน confirm ขาขึ้นแล้วเนี่ย เราทีนี้ทางด้านขวาเนี่ยรอแค่สัญญาณ up นะ คือพอระบบมันแจ้งสัญญาณ up มาเนี่ย เราค่อยมาดูทางด้านซ้าย ว่ามันพร้อมหรือยัง อย่าง up ตัวนี้ก็คือมัน มัน up ตัวนี้มัน ขึ้นมาวันที่ยี่สิบหกนะตั้งแต่ตรงนี้ ซึ่งมันใช้ไม่ได้มันใช้ไม่ได้เราก็คัดกรองออกไป ฉะนั้นจะจะให้เห็นภาพชัดเจนเนี่ยเราก็มาดูที่มันขึ้นรอบก่อน ว่าระบบตัวเนี้ย ใน setting อันอันเนี้ยมันเช็คได้ไหมว่า ตรงนี้มันพร้อมจะขึ้นละ ตอนนั้นมันขึ้น อย่างใน อันดับแรกเลยเรามาเช็คใน day ก่อน คือถ้าใน day มันพร้อมเนี่ยอย่างใน day เนี่ยวันที่ มันพร้อมทำขาขึ้นแล้วเนี่ยสัญญาณขาขึ้นมันเริ่มตั้งแต่วันที่สาม สาม August เนี่ยสามสิงหาคมเนี่ย สัญญาณมันก็ออกมาวันที่สี่เนี่ย คือสัญญาณขาขึ้นเราแค่ดูว่ามีปุ่ม buy แล้วก็ด้านล่างเป็นสีเขียวแค่นั้นเองแสดงว่าตรงนี้มันเริ่มรอบขาขึ้นแล้ว แล้วจุดเข้าเนี่ยเราใช้ตัวนี้เป็นจุดเข้า สัญญาณ up เนี่ย หมายความว่ายังไงหมายความว่าถ้าสัญญาณ up แรกๆหลังจากวันที่สามเนี่ย เนี่ย คือฝั่ง day เนี่ยมันเริ่มวันที่สาม วันที่สามวันที่สี่ เพราะนั้นถ้าสัญญาณ up เนี่ยหลังจากตรงเนี้ยตรงนี้มัน confirm แล้วเนี่ย สัญญาณ up แรกๆเนี่ย up ที่หนึ่งเนี่ย เห็นไหมครับวันที่สี่เนี่ยวันที่สี่ พอดีเลย ก็คือบริเวณตรงนี้เลยมัน confirm ว่ามันจะขึ้นแล้วนะ อันนี้คือเป็นสูตรของ setting แบบที่สามที่ใช้เช็ค ต้นเทรนด์ ซึ่งซึ่งเทคนิคตรงนี้ใช้ได้กับทุกๆเหรียญ เพราะฉะนั้นอันดับแรกนี่ถ้ามัน confirm แบบนี้ทางด้านซ้ายนะในใน day นะ ด้านขวาเราแค่รอว่ามันมีสัญญาณ up เท่านั้นเอง เราก็จะเข้าซื้อได้แบบพอดีพอดี ซึ่ง up ที่เราสนใจส่วนมากแล้วจะเป็น up ที่ หนึ่ง up ที่สอง up ที่สามคือ up ที่ยังไป ยังไม่ห่างจากจุดกำเนิดจุดเริ่มต้นต้นเทรนด์มันมากเกินไป แต่ถ้า up ที่มันห่างไปมากแล้วเนี่ย ความเสี่ยงความได้เปรียบมันก็จะลดลงเห็นไหมครับ มันจะลดลงแล้ว up มันก็มาจบตรงนี้แล้วก็มันก็ตีลงมามันหมดรอบรอบนี้ แต่ว่าถ้าเราเข้าตั้งแต่ up แรกๆเนี่ยตั้งแต่ หนึ่งจุดสาม เนี่ย มันขึ้นไปถึงสูงสุดที่สามกว่าๆนะคือบริเวณตรงเนี้ย ซึ่งรอบขาขึ้นอื่นๆมันก็จะเป็นลักษณะเดียวกันหมด คือจะเป็นแบบนี้หมด คือส่วนใหญ่แล้วมันก็จะมีแบบนี้ confirm ทางด้านซ้ายเนี่ยด้าน day เนี่ยก็มี up ตรงนี้ แล้วก็มี up ตรงเนี้ยถ้าเราจะย้อนตรงนั้นไปดู ก็คือใช้หลักการเดียวกัน แล้วรอบล่าสุดล่ะเกิดอะไรขึ้นตอนนี้สภาวะสถานการณ์ตอนนี้ ตอนนี้ ทางด้านซ้ายนี้พร้อมแล้วนะ คือมีปุ่ม buy แล้วก็ด้านล่างเป็นสีเขียวแล้วเพราะฉะนั้น หลังจากนี้ ในนี้ในทำในใน setting ตัวนี้เรารอแค่สัญญาณ up เท่านั้นเอง คือถ้ามันจะขึ้นเนี่ย โดยเงื่อนไขต่างๆมันค่อนข้างพร้อมแล้วนะมันแค่รอสัญญาณ up เท่านั้นเอง อาจจะมี up ที่หนึ่ง up ที่สอง up ที่สามแล้วก็พุ่งขึ้นไป ถ้ามันจะขึ้นนะแต่ถ้ามันไม่ขึ้นมันก็จะไม่ออกสัญญาณ up ออกมา คือสัญญาณ up มันจะช่วย confirm ให้ ว่ามันพร้อมจะขึ้นแล้ว คือถ้ามัน sideway ไปสักพักอาจจะมี up ที่หนึ่ง up ที่สอง up ที่สามหรือว่าบางที up ที่หนึ่งแล้วก็พุ่งเลย นะครับอย่างในกรณีของเหรียญอื่นๆอย่างเช่น อย่างเช่นกรณีของ Sandbox เนี่ยเห็นไหมครับ Sandbox เนี่ยมันเนี่ยมัน confirm ขาขึ้นตั้งแต่ตรงนี้ละ แล้วจุดเข้าที่มันแจ้งเตือนนะระบบมันแจ้งเตือนก็คือมัน confirm ขาขึ้นตั้งแต่วันที่ประมาณ วันที่สามอะ วันที่สามวันที่สี่เหมือนกัน October เนี่ยแล้ววันที่ยี่สิบ ประมาณวันที่ยี่สิบแปด ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด October มันก็มี up แรกขึ้นมาหลังจากตรงเนี้ย หลังจากฝั่งนี้ confirm แล้วเนี่ย แล้วมันก็พุ่งขึ้นยาวเลย นะครับ แล้วตอนนี้มันเพิ่งเริ่ม up ที่สองก็ยังยังได้กำไรอยู่ ซึ่งเหรียญอื่นๆเนี่ยก็จะมีพฤติกรรมคล้ายๆกันหมด คือใช้วิธีเดียวกันเนี่ยเช็คได้เลย ไม่ว่าเหรียญจะเป็นอ่า Enjin เนี่ย เนี่ย ด้านซ้ายวันที่สี่มัน confirm ขาขึ้นแล้ว แล้วก็ ตรงนี้มันมาเริ่ม ว่าพร้อมจะขึ้นแล้วสัญญาณขาขึ้นนะ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด หนึ่งครั้ง แล้วก็วันที่ ยี่สิบห้า หนึ่งครั้ง เห็นไหมครับ เราจะได้ราคาที่ประมาณ หนึ่งจุดแปด แล้วก็มันขึ้นไปถึงโน่นเลย สามจุดหก สามจุดห้า สามจุดหก และอันนี้เป็น up ล่าสุดนะที่ระบบแจ้งเตือน ซึ่ง up นี้มันก็จะเสี่ยงมากกว่า up นี้แล้วเพราะว่ามันมันเริ่มจะ ขึ้นมาเยอะแล้ว แต่ก็ยังยังพอจะทำกำไรได้อยู่ แต่ก็ จะเสี่ยงมากกว่า up แรก ๆ ที่อยู่ ต้นเทรนด์ อ่าอย่างมานะก็เหมือนกันเห็นไหมมานะนี่มันแจ้งขาขึ้นก็ประมาณวันที่สิบ แล้วก็มี up up สะสมพลังอยู่ตรงนี้ up หนึ่ง up สอง up สาม up สี่ก็ยังไม่ขึ้นแล้วก็หลังจากนั้นก็พุ่งยาวเลย ส่วน up ล่าสุดก็คือที่มันแจ้งเนี่ยคืออันนี้ก็ก็มีระยะให้ทำกำไรอยู่ ก็คือระบบนี้ ใช้อ้างอิงได้อย่างอย่างดีเยี่ยมนะ ในการหาจุดต้นเทรนด์เนี่ยคือใช้ได้กับทุกเหรียญ ว่าจะเป็นเหรียญ DOT เหรียญ บี เอ็น บี อี ที เอช เนี่ยเห็นไหมครับ อย่าง Ethereum เนี่ย มี buy ตรงนี้ confirm ขาขึ้นตรงนี้ แล้วก็มี up แรกตรงนี้ แล้วก็ยาวเลย up ต่อๆมาก็ยังทำกำไรได้เรื่อยๆ เห็นไหมครับ แต่ว่ายิ่ง up ที่มันห่างจากต้นเทรนด์แล้วนี่มันก็ เราก็ไม่จำเป็นต้องเข้าแล้ว เพราะว่าเราเข้าจากตรงนี้แล้วเราก็รอให้มัน มันอาจจะพักพักตัวหรือว่าหมดรอบรอบตรงเนี้ยแล้วก็รอให้มันทำ ทำ loop ใหม่ ทำขาขึ้นรอบใหม่ เพราะถึงยังไงเราเข้าตั้งแต่ตรงนี้แล้ว อันนี้สำหรับสำหรับขาขึ้นรอบนี้นะส่วนขาขึ้นรอบนี้มันก็จะพฤติกรรมก็จะคล้ายคล้ายคล้าย คล้ายเคียงกัน เนี่ย up แรกมันอยู่ตรงนี้ก็ประมาณตรงเนี้ย แล้วก็พุ่งขึ้นไป โอเค อันนี้เป็น template แบบที่หนึ่งนะ ที่เราจะใช้สำรวจ ADA คืออ่า setting แบบนี้เราเรารอแค่ up อย่างเดียว เอา setting แบบที่สองเนี่ย setting แบบที่สองเราก็ดูเดี่ยวๆได้เลยนะ อันนี้จะดูในสี่ชั่วโมง ก็คือรอแค่มีปุ่มเนี่ยปุ่มสีเขียวที่มันเข้าเงื่อนไขเนี่ย อย่างเช่นถ้าเราเทียบย้อนไปก่อนขาขึ้น ของมันรอบแรกๆเนี่ย เนี่ยถ้ามันถ้ามันพร้อมจะขึ้นเนี่ย ไอ้ตรงนี้เราใช้ใช้สัญญาณปุ่มไอ้ dot สีเขียวเป็นหลักนะเห็นไหมครับตรงนี้เนี่ย มันเริ่มขาขึ้นละ คือถ้าเราเริ่มต้น ไอ้จุดเขียวแรกๆที่มันครบเงื่อนไขเนี่ยข้างล่างก็เขียวนะข้างบนก็เขียวเส้นนี้ก็เขียวนะ เดี๋ยวจุดเริ่มต้นมันอยู่ตรงเนี้ยถ้ามันอยู่ในช่วงแรกมันก็จะเป็นจุดเข้าที่ยอดเยี่ยม ตรงนี้ตรงนี้นะครับเห็นไหมครับที่ ประมาณ ศูนย์จุดหนึ่งสาม แล้วก็ตรงนี้อีกครั้งหนึ่ง ศูนย์จุดสองเก้า แล้วก็ยาวมา เพราะฉะนั้นรอบนี้ เราก็จะรอจังหวะแบบนั้นแบบที่ผ่านมาเหมือนกัน รอให้มันเกิดปุ่มเขียวเลยถ้าด้านล่างนี้เป็นเขียวด้วยยิ่งดี ตอนที่มันเกิดสัญญาณนะ ก็คือในสี่ชั่วโมงนี้ใน setting ในสี่ชั่วโมงก็คือรอ ทีนี้เรามาดูในใน time frame ที่เล็กลงมาในหนึ่งชั่วโมงนะใน setting แบบหนึ่งชั่วโมงนะ มันเริ่มมีจุดเข้าเลยนะก็คือมีจุดเข้าที่สัญญาณตรงเนี้ย เนี่ยเราเข้าแล้วจริงๆตรงเนี้ยถ้ามันมี dot เขียวอีกครั้งหนึ่งก็ก็ ก็น่าสนใจจะเข้าเพิ่มได้แล้ว แต่ว่าในหนึ่งชั่วโมงมันมันไม่เพียงพอที่จะ confirm confirm ว่ามันจะเป็นขาขึ้นอย่างจริงจัง มันเข้าอาจจะเล่นสั้นได้ตรงเนี้ย ถ้ามันมีสัญญาณมาอีกครั้งหนึ่ง ก็คือ บทสรุปของการเช็ค ADA นะครับสถานการณ์ของสภาวะ สถานการณ์ของ ADA ตอนนี้ว่าพร้อมจะขึ้นก็หรือยังเนี่ยพร้อมจะขึ้นแค่รอสัญญาณเท่านั้นเองแล้วก็ กราฟก็ยังยังทำทำตรงได้ดีอยู่ยังไม่ คือยังทำฟอร์มที่พร้อมจะขึ้นอยู่ ก็สรุปได้ตามนี้ก็คือรอสัญญาณคือในสามชั่วโมงนี้รอสัญญาณ up ในสี่ชั่วโมงนี้รอสัญญาณ small dot สีเขียว ส่วนในหนึ่งชั่วโมงก็รอ small dot สีเขียวเนี่ยอีกครั้งหนึ่งหรือว่าก็เริ่มเข้าได้แล้วที่ราคาตรงนี้ค่อนข้างจะความเสี่ยงต่ำมากแล้ว ที่ระดับตรงนี้นะ โอเคบทสรุปสำหรับ ADA ก็ ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับแล้วลองมาติดตามกันดูว่ามันจะเป็นยังไงต่อ สวัสดีครับ